ทุกคนครับ ทุกคนรู้ไหมว่าเราอะเรียนภาษาอังกฤษแบบผิดๆกัน รู้ป่ะ อืม ฉันเองก็คิดเหมือนกัน ลืมแนะนำตัว Hi Good morning Chakrit Keaw ครับ คนนี้ชื่อว่า โอเค คืออย่างนี้นะครับ คือเขียวอะสงสัยว่า เอ้ย เราอะเรียนภาษาอังกฤษ คือฉันน่ะนั่งดูคลิปน้องคนหนึ่งที่เขาเรียน เขาเป็นเด็กจุฬาปีหนึ่งนิเทศ และเขาแนะนำวิธีสอบเข้าจุฬาให้ และเขาก็แนะนำว่าเรียนภาษาอังกฤษยังไง สอบ แกด ยังไง เขาตั้งเป้า อย่างแรกเขาบอกเขาให้ตั้งเป้าหมายชัดเจน ว่าเขาอยากเรียนนิเทศจุฬา และเขาซิ่ว คือเขาสอบไม่ได้ ตอนม หกเขาก็เลยซิ่ว แล้วเขาก็เลยอยู่บ้านทั้งวันเลย อืม อยู่บ้านทำอะไร อ่านหนังสืออย่างเดียว ไป take course แล้วนั่งอ่านภาษาเกาหลี แล้วก็ดูซีรีส์เกาหลี แล้วก็อ่านอะไร แกด Eng แล้วก็ แกด แกด เดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนไปไปไปแล้ว มันจะไม่เหมือนสมัยฉัน เขาเรียก ที แกด เขาจะอ่าน ที แกด เป็นการคิดเชิงเหตุผลกับ Eng เปลี่ยนวิชาไง อันนั้นไม่ยาก แต่ภาษาอังกฤษอ่ะ เขารู้ไหมเขาอ่านอังกฤษกี่เล่ม อังกฤษอ่ะ อังกฤษสอบได้เกือบเต็มเลยนะ มันเปลี่ยนเป็นร้อยคะแนนอ่ะ เขาได้ประมาณแปดเจ็ดสิบเปิดแปดสิบ เขาเขาอ่านประมาณสิบสิบเล่มสิบเล่มพอดี และเขาไม่พอนะ เขาใช้เวลาที่ซิ่วอ่ะทั้งปีอ่ะ คือแน่นอนอยู่แล้วคนที่อยู่บ้านทั้งวันอ่ะ ต้องมีอยู่นะมาม้ามาม้าจะต้องเขาเป็นลูกคนจีนเหมือนฉันจะมี เฮ้ย ไปล้างจาน เฮ้ย ไปซักผ้าดิ เฮ้ย ไปซื้อนี่หน่อยดิ จริงป่ะ จริงป่ะ จะมีอารมณ์ประมาณเนี้ย ทุกคนดูนะ แล้วก็จะเริ่มแบบ เขาบอกว่าเขาอ่าน แล้วเขาจำ เขาทำอย่างงี้ อ่านเสร็จ แล้วเขาจดศัพท์ที่เขาไม่รู้ เขาหัดทำแบบสมมตินะ เป็น reading สาม สาม reading ประมาณ มีห้า reading แหละ ช้อยละสิบข้อ reading ละสิบข้อ เขาก็ทำห้าสิบข้อ เป็นห้าสิบนาที สิบข้อ ห้าสิบนาที เขาก็แบ่งเป็นสิบนาที สิบนาที สิบนาที เป็นเซต และจำ และจดศัพท์ เขาทำอย่างเงี้ยซ้ำแล้วจดศัพท์ใส่สมุด แล้วเอาศัพท์ที่จดสมุดอะไปจดใน เอ สี่ จดแบบสวยๆนะ แบบวาดแบบเหมือนมีวาดตัวการ์ตูนแบบ แบบ แบบจดศัพท์สวยๆนะ โฟศัตรูอะไรเนี้ย จดศัพท์ และจากนั้นเขาก็อะไรรู้วะ เขาก็ทำ YouTube ไปเรื่อยๆ YouTube ชิวๆเขาแบ่งเวลา แน่นอนมันจะมีวันรวมญาติ วันเชงเม้ง วันไปกินข้าวกับปามา แน่นอนมันต้องไม่ว่างทุกวันอยู่แล้ว แน่นอน พอเขาบันแล้วจากนั้นอ่ะ เขาก็เริ่มอ่านอ่านนะ อ่านศัพท์เสร็จปุ๊บ จดใส่ จดศัพท์พวกเนี้ย ใส่สมุด จดใส่สมุดเสร็จ จดใส่ เอ สี่ ต่อ เอ สี่ สามปึ้ง เอ สี่ สามปึ้ง นั่งเขียน แล้วจดใส่ เอ สี่ เสร็จ แล้วไปซื้อนี่มาอีก ไอ้กระดาษเนี่ย เขาเรียกกระดาษอะไรนะ เคยเห็นกระดาษ Post-it ปะแต่เป็น Post-it เวอร์ชันใหม่นะ เวอร์ชันจำคำศัพท์เป็นกระดาษฉีกอะแล้วแบบ แล้วเอาเหมือนกับตั้งไว้อะไว้นิ้วตั้งไว้ที่เพดานอะแล้วก็เอามาแปะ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  เป็นศัพท์ภาษาอังกฤษ แล้วเขาก็ทำอย่างเงี้ยกับอ่า ที แพด ที แพด คือเหมือน เหมือนข้อสอบเกาภาษารุ่นคือข้อสอบภาษาเกาหลีอะเขาก็ทำอย่างนี้อีกกับภาษาเกาหลีทำซ้ำเลย ทำศัพท์ไป take course take course take course ข้างนอกเยอะแยะเออสยามนั่นเนี่ย take course เสร็จปุ๊บ เริ่มเลย take course เสร็จทำ take course เสร็จทำอะไร จดศัพท์จดศัพท์ จดศัพท์ จดศัพท์เสร็จ จำ แล้วก็ว่างก็เอาสมุดมาดูจดเสร็จก็จดว่างก็จดใส่ เอ สี่ ต่อแล้วก็ดูซีรีส์ต่อแล้วก็ไปจดใส่ Post-it แล้วก็แปะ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 อะไรจำได้แล้วก็แบบติ๊ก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 ไว้ เขาทำอย่างนี้ทุกวัน เหมือนในรีบอร์นเลยปะ รีบอร์นซึนะฝึกสามเดือนซึนะซึนะฝึกอะไร ซึนะยามาโมโตะโกคุเดระทุกคนตื่นมาต้อง warm up warm up ออกกำลังกายวิ่งต่างๆแล้วก็กินข้าว ไอ้พวกกิจกรรมล้างอาบน้ำแปรงฟันซักผ้าไอ้พวกนี้มันธรรมชาติเฉยๆจะไม่พูดนะโอเคปะช่วงเช้าอ่ะโกคุเดระจะฝึก ในการ์ตูนนะ ฝึกวิชา ฝึกอะไรรู้ปะ อ่าฝึกนั่งอ่านหนังสือแล้วนั่งทำอาวุธ อยู่คนเดียวในห้องสมุดเลยนะเว้ยทำคนเดียวนั่งอ่านหนังสือเพราะเพราะเนี้ยเขาจะทำอาวุธมันต้องใช้ความรู้อ่ะไอ้นี่เป็นคนฉลาด ส่วนยามาโมโตะฝึกวิชาอะไร ฝึกฝึกอะไรรู้ปะฝึกต่อสู้คือฝึกดาบแบบฝึกดาบแล้วเขาเขาจะมีเหมือนกับมีศัตรูเหมือนตัวล่อฝึกฟันดาบฝึกกำลังอย่างเดียวเหรอเอากำลังอย่างเดียวเลยซึนะตอนเช้าฝึกเทคนิค เทคนิค เทคนิคอะไรต่อสู้เทคนิคว่ามีแหวนวงกอเล่เขาจะยิง X Werner ยังไงเขาจะใช้แหวนยังไงเขาจะต่อสู้เขาจะคานยังไงถ้าคู่เขาจะมีครูมีมีมีรันรันมิจิรันมิจิเนี่ยจะเป็นตัวละครที่ ออกแบบมาเพื่อให้ฝึกซึนะว่าเฮ้ยจะต้องต่อสู้อย่างนี้นะเขาจะบอกหมดเลยว่าต่อสู้อย่างนี้เฮ้ยเธอต้องต่อสู้อย่างนี้ต่อสู้อย่างนี้และนี่จะเป็นเหมือนคู่ซ้อมเทคนิคไม่ได้ซ้อมกำลังซ้อมเทคนิคอะไรเฮ้ยมีเทคนิคนี้แล้วลองไปคิดเทคนิคใหม่เหมือนกับให้โจทย์มาให้โจทย์ พอเสร็จแล้วทุกคนก็มากินข้าวด้วยกัน เสร็จแล้วตอนบ่ายยามาโตะจะฝึกวิฝึกฝึกเทคนิค ว่าจะมีจะลองท่าใหม่ๆท่านี้เพลงดาบว่าจะมีดาบใหม่ๆไหม ลองฝึกท่าใหม่พอได้ท่าใหม่แล้วทำไงให้คล่องแล้ว
Power off.
power off yes แล้วยามาโตะก็จะนั่งเรียนเรียนอะไรวะเรียนวิดีโอผ่านสคาโลสคาโลจะเป็นนักดาบที่เป็นคู่ปรับตอนนี้เป็นเพื่อนกันในเรื่องนะในเรื่อง แล้วเขาก็นั่งเรียน นั่งเรียนนั่งเรียนกัน เรียนเลยนะเว้ยนั่งดูแล้วก็ฝึกลอกดูเสร็จ ลอก ดูเสร็จก็ลอก ลอกวิชาลอกวิชา ใช่นั่งดูแล้วลอกวิชาไงเสร็จแล้วลองดัดแปลงเป็นเทคนิค โกคุเดระก็คือจะเอาอาวุธทั้งหมดอะถ้ายังทำเสร็จก็ทำให้เสร็จตอนบ่ายต่อเสร็จแล้วเอาอาวุธทั้งหมดอะไปฝึกมันจะย้ายไปอีกห้องหนึ่งห้องที่สามารถแบบยิงปืนได้ปืนปืนแหวนได้ซึนะจะมีครูฝึกอีกคนหนึ่งชื่อฮิบาริ ฮิบาริหนุ่มหล่อเท่ตลอดกาลที่สาวๆคนไหนก็อยากได้เป็นแฟนฮิบาริจะมาซัดซึนะ ซัดซึนะแบบเอาเป็นเอาตายเลย เอาเป็นเอาตายแล้วปากบอกว่าจะซัดผมจะซัดคุณ ผมจะผมจะซัดคุณให้เละปากผมจะซัดให้เละนะพอซัดเสร็จปุ๊บแล้วก็สอน แล้วพอแล้วก็รอร้อยสึนะลุกขึ้นมา แล้วก็ซัดต่อ แล้วก็สอน ซัดไปเรื่อยๆสึนะก็ซัดต่อซัดต่อยสู้กันไปสู้กันมากระโดด โอ้โห คนบ้าแม่งกระโดดสูงเท่าเพดานอ่ะโอ้โหแม่งซัดกันไปซัดกันมาแบบโอ้โหโหดมากอ่ะ แล้วพอไปเสร็จปุ๊บพักแป๊บนึงแล้วก็ฝึกเสริมอีกหน่อยนึงตอนเย็นทำอย่างเงี้ยทุกวันสามเดือนจนฝึกได้ น้องเขาก็ทำแบบในการ์ตูนเว้ยคือน้องเขาฝึกพวกเนี้ยจดศัพท์ทุกวันตามที่พูดเมื่อกี้แปะจดใส่สมุด เอ สี่ แล้วก็แปะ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  ถามว่า เวลาที่เราเรียนอะไรพวกเนี้ยทำภาษาเกาหลี หรือน้องอีกคนหนึ่งที่เรียนจุฬาอย่างเงี้ยที่เขาเรียนบัญชีจุฬาปีสี่เขาบอกว่าเขาตอนสมัยเขาอะทำ แกด แพด แพดหนึ่งอะ เขาบอกเขาเขาอ่อนเขาเขาอ่อนเขาเรียนสายวิทย์แล้วเขาอ่อนอ่อนวิชาของไอเนี่ย อะไรวะ อ่อนเลขอะอืมเขาเอาไม่อ่อนเลขไม่ใช่ปุบิดอ่อนชีวะอ่อนฟิสิกส์เขาไม่ได้เลยเขาเรียนแค่ขอไปทีเขาเลยเอา แพท หนึ่งอะ เคยเห็นหนังสือ แพท หนึ่งปะ เอามาเป็นตั้งเลยนะ เสร็จแล้วมีหนังสือทฤษแล้วเขาก็นั่งนั่งดูทฤษฎีอะแล้วเขาก็นั่งแกะโจทย์ แล้วเขาก็ทำความเข้าใจว่าเอ้ย ไปแบบช้าๆเลขมันต้องไปแบบช้าๆเพราะมันเหมือนกับเหมือนจิ๊กซอว์มันต้องค่อยๆ เลขมันต้องไปแบบช้าๆว่าเอ้ย ไอ้นี่ยังไงวะเอกภพสัมพัทธ์คืออะไรเซตยังไงแคลคูลัสลิมิตถอดลิมิตยังไงแล้วทำไมถอดยังไงต้องย้อนไปดูทฤษฎีเขาค่อยๆทำค่อยๆทำจนได้แผ่นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบอยากจะบอกว่าทุกอย่างอะ ทุกอย่างมันใช้เวลาเหลือรุ่นน้องเขียวที่ไปอยู่เมืองจีนอะ แล้วแบบสังคมต่างๆ ป้ายเมืองจีนป้ายภาษาจีนคนพูดภาษาจีนอยู่เมืองจีนถึงแปดเดือนอะถึงจะ พูดได้แบบเหมือนเป็นภาษาไทยอ่านได้แบบ อ่านชิวๆเหมือนดูได้ทางออนไลน์โรงเรียนฝึกสายลับ มรดกมหันตภัยอารมณ์พวกเนี้ยแต่เป็นภาษาจีนนะ ต่อให้เป็นคำถามซ้อมยังไงแต่ก็ไม่ควรถามคำถามง่ายแบบนี้ไหมไอ้คำถามไอ้คำพูดพวกเนี้ย เขาสามารถพูดเป็นภาษาจีนได้อย่างเฉยๆเลยรุ่นน้องเขียว โอ้เก่งนะ ใครว่าไม่เก่งไม่จริงนะโอ้ยพูดภาษาจีนนี่มันศัพท์ยากนะ อ่ะลองไปพูดกับฝรั่งที่เรียนภาษาไทยดูฉันจะพูดให้ฟังนะ นี่ต่อให้เป็นคำถามซ้อมยังไงอ่ะแต่ก็ไม่ควรถามง่ายๆแบบนี้ไหม มันแปลว่าเหมือนกับเอ้ยนี่มันเป็นคำถามซ้อมนะแต่ก็ไม่ควรถาม เราซ้อมซ้อมถามคำถามแต่ว่าเราไม่ถามเห็นปะเห็นปะเราพูดภาษาไทยเรายังต้องแปลไทยเป็นไทยเลยให้มันขยายความ คลั่งรักเนี่ย I'm I'm crazy in love crazy that mean love so much เห็นปะ ทุกภาษาอังกฤษที่เขียวฝึกอะทุกอย่างเขียวนั่งดูดูอะไรการ์ตูนภาษาภาษาอเมริกาทุกวันทุกอย่างเว้ยเวลาเราฝึกอะไรอะ ไม่ว่าจะอะไรก็ตามอะเฮ้ยเราฝึกทุกวันนะเราต้องฝึก เราอย่าขี้เกียจจริงๆนะ จริงๆเราต้องฝึกทุกวันเราต้องฝึกแบบ คิดดูดิน้องเขาจะติดจุฬาไหมซึนะจะชนะบิคุรันไหมซึนะฝึกสามเดือนอยู่ในอยู่ใต้ดินทั้งวันไม่ไปไหนเลย เออ โกคุยามาโมโตะฝึกกำลังทุกวัน เป็นคนที่แข็งแรงที่สุด ฝึกกำลังทุกวัน จับดาบ จับดาบ ตอนนอนยังยังต้องเอาดาบไปนอนเลยอะคิดดูดิ เพื่อแบบตื่น สมมติมีศัตรูอ่ะบุกเข้ามาแล้วพร้อมพร้อมจัดเลยอะโกคุเดระคิด มือนี่คือต้องถืออาวุธทั้งวันอะต้องมานั่งคิดเรื่องอาวุธทั้งวันอะเหมือนกันน้องเขาคิดเรื่องไหน น้องเขาตอนซิ่วเขาก็ต้องคิดเรื่องศัพท์ทั้งวัน เฮ้ยไอ้น้องน้องที่เขาต้องคิดโจทย์เลขว่า เอ้ยไอ้เชี่ยโจทย์เลขอะไรวะ อย่างตอนเขียวเขียวคิดเรื่อง เอ้ยภาษาอังกฤษกูจะดูเรื่องอะไรดีวะการ์ตูนเรื่องอะไรดี ดูหนังเรื่องสำนวนมันพูดอะไรวะ พูดอะไรวะ ฟังอีกรอบ YouTube ฮะย้อนฟังมันอีกรอบ ไม่เข้าใจ ฟังมันอีกรอบ แล้วเปิดซับ เปิดซับไม่ได้ไม่เป็นไร ฟังจนกว่าจะเข้าใจอ่ะ ทุกอย่างที่เป็นการฝึกมันใช้เวลา ไม่ใช่แค่เดือนสองเดือนบางที เชื่อดิว่าอะไรวะ อย่างน้องเขาอะที่เขาซิ่วสอบไม่ติดอ่ะสุดท้ายละ แล้วทำไมอยู่ดีเขาสอบติดอะปีหนึ่งแสดงว่าเขามีบทเรียน แล้วพอเขาสอบติดแล้วนิเทศจุฬาสวยเลย นางแบบ นางแบบ งานนางแบบสวย นางแบบฉันสวยเลย และความรู้ทั้งหมดก็นับว่าเป็นการฝึกวิชาแล้วตัวเองก็ไปเรียนวิชาใหม่แล้ว เราคิดดูนะว่าทำอะไรพยายามทำให้เต็มที่หรือว่า เชื่อดินะ ทุกอย่างมันจะตอบแทนเรา แล้วก็เดี๋ยวเราจะทำคลิปอย่างนี้สักพักนึงนะ พูดอย่างนี้แหละใน YouTube อย่าไปคิดมาก คิดซะว่า น่ารักนะตัวเอง อะไรประมาณเนี้ย ไปละ อุ้ยไปละดีกว่าไปไปอุ้ยพูดอะไรอ่ะมันไม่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 รู้